สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม KwebS ครับ อยู่เกม Pumpkin Panic กันอีกรอบหนึ่งนะมาครั้งที่ 4ไหมถ้าผมจำไม่ผิด ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะครับ ใครยังไม่เคยดูใครยังไม่เคยเห็นแบบคร่าวๆลองดูคลิปที่แล้วนะ ส่วนคลิปนี้ผมจะมาเล่นแบบยาวๆเลย รอบที่ 4 ครับ มาเปิดเกมมาเราก็ปลูกไปเรื่อยก่อนนะ เอ้ยเสียงไอ้นี่ด้วยเสียงเพี้ยนด้วย แล้วเดี๋ยวเราปลูกไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ไม่ต้องสนใจคำสอนอะไรมากมายเพราะว่าเราเล่นมาหลายรอบแล้ว จริงๆก็ไม่หลายรอบมาก3รอบเนาะ จากคลิปที่แล้ว มาดูกันว่าคลิปนี้รอบที่4เปิดมาผมจะสามารถเล่นจบได้เลยหรือเปล่านะ ครับรอบแรกที่เสี่ยงมาเราสามารถปลูกมาได้จนถึงเซตที่4แล้วมั้งเซตที่3เซตที่4แล้วครับ ไปกาไปแล้วครับเราเก็บไม้ก่อนแล้วเราวิ่งเข้าบ้านเลย จะเอาตังไปอัปเกรดกันนะนี่พอดีเลยครับจังหวะเวลา เราก็อัพไปครับ เดี๋ยวเราซื้อเพิ่มไปด้วยนะ ยังไม่ไปใช่ไหม โอเคไปแล้วครับ นี่แล้วเราก็มาก่อนเลยนะปลูก ไอ้เจ้า5เมล็ดที่เราเพิ่งซื้อมาก่อนเลยเป็นพืชขั้น2นะ คุ้มกว่าครับ ได้ตังค์เยอะกว่านะ เรามาเน้นรดน้ำ แปลงที่2ก่อนนะเราค่อยรดแปลงที่1แปลงที่2เราเก็บได้เรียบร้อยครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปซื้อเมล็ดมาเพิ่มนะ ในการปลูกรอบต่อไปแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้รดน้ำแปลงที่1ก่อน เพราะว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมจะอัปเกรดตอนที่มีผีมาเนาะหรือเราจะเรียกเป็นปีศาจดีผมว่าเป็นปีศาจน่าจะเหมาะกว่า นี่ได้ไม้มาด้วย โอเคครับเริ่มมีเสียงอะไรจะมาแล้วนะ เรารดน้ำเซตนี้ปุ๊บเราเข้าบ้านครับ ยังเอ่ย มาแล้วครับเรียบร้อยแล้วเราก็มาอัปเกรดนะ โอเค ไปยัง โอเคครับไปแล้วครับอันนี้ผมกดเล่นเฉยๆนะทุกคนคงเคยเห็นแล้ว เราก็มาเติมน้ำก่อนเลย เดี๋ยวเราไปปลูกแปลงที่2นะ ที่เราซื้อมา20 เมตรครับ คุ้มกว่าแน่นอน นี่ เปิดไฟมาครับ น้ำหมดพอดีนะ แล้วเดี๋ยวมาเติมน้ำ ดีหน่อยที่ว่าคืนแรกยังไม่มีกวางเนาะ กวางมาเช้าวันที่2ครับ ใครที่งงๆก็สามารถกลับไปดู คลิปแรกได้นะ คือคลิปแรกจะละเอียดกว่านี้ครับ แต่ว่าเป็นการลองผิดลองถูกเนาะ อันนี้เป็นการกลับมาเล่นแบบ เท่าที่รู้แล้ว เอ้ย มาแล้ว งั้นเราไปหาก่อนเลย นี่ไง โอเค เรามาทันครับ รอดตายไปนะคืนนี้ เหมือนจะมาแค่คืนละครั้งไหม ไม่รู้เหมือนกันนะ ต้องเผื่อตังไว้ซื้อน้ำมันตะเกียงด้วยนะครับ อ้าว เราได้อันนี้แล้วแฮะ เฮ้ย นี่มีตัวนี้มา แต่ตัวนี้เหมือน ผมยังไม่รู้ว่าถ้าเราอยู่แล้วมันจะตายหรือเปล่านะ ไม่อยากลองครับ เฮ้ย เพลงมาปะ เพลงมาครับ ผมวิ่งทางขวาก่อนแล้วกัน เอ้ย ทางซ้าย เพราะว่าเมื่อกี้ทางขวามาเนาะ นี่อาจจะอยู่ทางซ้าย นี่ไงเดาถูก ให้มันไปครับ ก็ตายไปแล้วคืนหนึ่ง แต่น้ำมันตะเกียงเราเริ่มจะหมดนะ เดี๋ยวไปเติมในบ้านเอาไม่เป็นไร เรารวยอยู่ตอนนี้ มืดๆหน่อยนะ ไม่มีตะเกียงครับ มา เรามาเติมในบ้านกัน ขอซื้อก่อนเลย แล้วก็ เติม ผักนี้นะ 25 อันครับ นี่เราแวบเอื้อ แมว ไม่น่าเล่นเลย โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าตลกคลายเครียดไปนะคลิปนี้ โอ้ เรียบร้อย อะไรครับ เราไปลองอีกรอบนึงแบบเหมือนเดิม เดี๋ยวผมสกิปไปเลย นะครับ ไปแล้วครับ เราก็มาเปิดรั้วที่2 โอ้ ถ้าไม่ติดเล่นนี่ น่าจะไปได้ไกลกว่านี้ ทำติดเล่นไว้หน่อยนะเมื่อกี้ ไปยังเอ่ย ยังไม่ไปนะ นี่ มันเงียบๆไปทำเหมือนกับไปแล้วนะ จะให้เราตายเป็นอีกรอบไปสิ โอเคครับ อันนี้ไปแล้ว อุ้ย เอ้า เมื่อกี้มีเสียงแต่แล้ว ผมคิดว่าไปแล้ว เนี้ยไปจริงแล้วมั้ง มาวิ่งหาทางขวาก่อนเลยครับ ได้ยินเสียงเพลงอยู่นิดนึงนะ ไม่ใช่ทางขวาครับ อ้าว อยู่ตรงกลางได้ด้วยเหรอ โอ้ เพิ่งรู้เหมือนกันแฮะ เราก็มาปลูกส่วนที่2ครับเจ้าลูกโป่งไปเรียบร้อยแล้วคืนแรกเรารอดนะ ถ้าเราไม่ไปตายกับไอ้เจ้าตัวคาน เหมือนเดิม <laughs> โอ้เช้าพอดีครับ ยอดเลย แต่อันนี้ก็คือเจ้ากวางมาแล้วใช่ไหม น่าจะใช่นะ วันที่2ครับเช้าวันที่2เราเก็บพวกนี้ไว้ด้วย ทำตังได้เหมือนกันนะแล้วก็ทำเบ็ดได้ด้วยครับมา เราได้เบ็ดพอดีแล้วนะ นี่ครับทำเบ็ดแล้วเราก็ตกปลาไปเลย นี่ไงเจ้ากวางมาแล้วจริงด้วยครับ เราเน้นปลูก ส่วนที่2ก่อนเหมือนเดิมนะ คือเหมือนเจ้ากาเนี่ยมันเอาเศษพวกนี้มาให้เราเยอะเหมือนกันนะ ครับ ได้มา600เลยทีเดียว รอเจ้ากวางให้มัน แง่งมาเลยแล้วกันมันจะได้วิ่งไปที่อื่นนะ อุ้ย เอ้ามันไม่ หยุดขยายร่างตอนเดียวเหรอผมคิดว่ามีจังหวะเดียว เรียบร้อยตายรอบ2ครับ <laughs> โอ้ยเจ้ากวางมันกลายร่างนานเหมือนกันนะผมคิดว่ามันจังหวะเดียวแล้วมันจะหายแบบ มันจะหนีหายไปเลยครับ โอ้ตายฟรีเลยเมื่อกี้อะไรเดี๋ยวผมสกิปไปตอนเดิม ช่วงเดียวๆกับตอนที่แล้วนะ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้เล่นมาจนถึงช่วงเวลาใกล้เคียงกับเมื่อวานแล้วนะหมายถึงว่าครั้งก่อนที่เราตายไปเพราะเจ้ากวาง <laughs> นี่ครับก็มาถึงตอนที่มีกวางแล้วแล้วก็ผ่านคืนแรกมาแล้วเนาะ นี่ก็น่าจะเจอทุกตัวครบหมดแล้วนะเท่าที่ผมจำได้ ก็มาเราดูกันว่าหลังจากนี้เราจะสามารถเอาตัวรอดไปได้เรื่อยๆหรือเปล่านะ อย่าลืมวิ่งตามแมปเก็บของมาขายพวกนี้ด้วยนะได้ราคาสูงมากนะครับ ชิ้นละ16 30เนี่ยได้เยอะอยู่นะ ระแวงเจ้ากวางอยู่ครับว่าอยู่ตรงไหน ต้องสังเกตมันดีๆนะ จะตายเอาอีก มันวิ่งเร็วมากนะครับเราไม่สามารถที่จะนี่มันได้นะอุ๊ย แย่ละ เอ้ามันมองทะลุรั้วได้ด้วยเหรอ <laughs> ผมคิดว่าเข้าใกล้แต่มีรั้วบังมันไม่เป็นไรนะ ตายอีกแล้ว เราก็มาถึงรอบที่3ในคลิปนี้แล้วนะที่เรามาถึงตรงไอ้เจ้ากวางสุดจะกวนตีนตัวนี้นะฮะ เดินตามอยู่นั่นน่ะ ไม่ปล่อยให้เราเล่นง่ายๆนะ แต่เราจะไม่ประมาทมันแล้วครับ สรุปโดยรวมก็คือมันเข้าใกล้ไม่ได้เลยนะ ไม่ว่าจะมีอะไรกั้นอยู่ก็ตามเข้าใกล้ปุ๊บมันแปลงร่างนะโธ่ เราก็คิดว่าแบบเข้าใกล้ได้บ้างครับ ปรากฏว่าไม่ใช่เลยนะ ผมก็เดินอ้อมเอาแบบ safe ๆนี่ครับ แปลงทำกำไรนะ ตอนนี้ของเราอยู่ได้แค่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเก็บตังระยะหนึ่งได้ กุญแจดอกที่2เดี๋ยวคือส่วนที่3เนี่ย ก็น่าจะรวยทวีคูณขึ้นไปอีกครับ ไหนแวะลงมาดูปลานิดนึงได้ยัง ยังไม่ได้นะ ไอ้เจ้ากวางมันดักทางเราอีกแล้วครับ ไม่เป็นไรเราก็ล่อมันมาไกลๆก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราก็วิ่งอ้อมไป เพื่อที่จะไปส่วนที่2ของเราครับ นี่ออกดอกออกผล กระหล่ำม่วงใช่ไหมแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับได้มา400กว่า อุ๊ย เกือบเกือบเกือบ เราปล่อยให้มันอยู่สวนหนึ่งเราไปก่อนแล้วกันครับ เราวิ่งมาเก็บวัตถุดิบ เอาไปขายเล่น นี่แวบๆผมไม่ตกใจนะ คนอื่นตกใจหรือเปล่า <laughs> ใครกลัวเกมนี้ลองบอกกันได้นะ แต่ว่าผมค่อนข้างจะ ไม่ค่อยกลัวอยู่แล้วนะ พวกเกมพวกนี้ โอเคมันไปฝั่งนู้นเรามารดน้ำ มีเสียงมาครับ ออกคลอมานะ ไอ้เจ้าตัวคานกำลังมาแน่นอน เอ้า มันดักหน้า สรุปแล้วคลิปนี้เราก็ยังเล่นไม่ผ่านสักทีนะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นแบบเอาจริงเอาจังแบบไม่ประมาทเลยสักช็อตนะ อันนี้เราเล่นแบบ ยังติดเล่นอยู่ เดี๋ยวไว้เป็นยังไงเดี๋ยวเรารอดูกันต่อไปนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วยนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้หมดเลยชอบเกมแนวนี้ไหมชอบเกมแบบไหนสามารถบอกกันได้นะสำหรับคลิปในวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ